นะคะ ใน Facebook หรือว่า YouTube นะคะที่คุณเข้าไปดูในขณะนี้ได้ค่ะ วันนี้หัวข้อเรื่อง ทำความรู้จักกับไรในหูกระต่ายกันนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไรแล้วก็ นะคะมันมีอาการแบบไหนถ้าเกิดกระต่ายของเรามีไรในหูเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการรักษา หายขาดไหม ใครสงสัยประเด็นหัวข้อนี้หรือว่าใครกำลังเลี้ยงกระต่ายนะคะก็ถามเข้ามาได้เลยทั้งสายสดหน้าไมค์แล้วก็ หลังไมค์ด้วยนอกจากสุนัขและแมวนะคะเดี๋ยวนี้กระต่ายก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดฮิตเหมือนกันค่ะนั้นรายละเอียดเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงนี้เลยนะคะในช่วงของคลินิกสัตว์เลี้ยงค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
พบกับนายสัตวแพทย์ชิษณุติยะเจริญศรีนะคะรองประธานมูลที่ช่วยชีวิตสัตว์ป่าแห่งประเทศไทยเจ้าของคลินิกโชคชัยรักษาสัตว์อยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท26สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้อย่างที่บอกทำความรู้จักกับไรในหูกระต่าย นะคะบางคนไม่รู้จักเลยอะไรคือไรในหูของกระต่าย นะคะคุณหมอช่วยอธิบายสักนิดหนึ่งก่อนค่ะ
ครับคือไรในหูเนี่ย <coughs> ถ้าเทียบกับสุนัขแล้วเนี่ยมันก็คือเห็บชนิดหนึ่ง
อ๋อเห็บนะ
นะครับ แต่ว่าเป็นเห็บที่ฝังลงไปในหนังผิวหนังของกระต่าย นะครับในสุนัขก็มีเห็บที่ฝังลงไปในผิวหนัง
ค่ะ
นะครับเราเรียกว่า sarcoptic mange นะครับมันเป็น ไร เขาเรียกมันก็คือเห็บชนิดหนึ่งแหละมันอยู่บนผิวมันอยู่ตรงผิว นะครับกับขี้เรื้อน นะครับไอ้ถ้าฝังอยู่ตรงผิวหนังเนี่ยเราที่ในสุนัขมันจะเป็นขี้เรื้อนแห้ง
ค่ะ
แต่ถ้าฝังเข้าไปลึกลงไปใต้ชั้นผิวหนัง นะครับมันจะเป็นขี้เรื้อนเปียก
อืม
นะครับแต่กระต่ายเนี่ยมันเทียบกับสุนัขแล้วเนี่ยมันก็จะมีแต่ขี้เรื้อนแห้ง นะครับสิ่งที่มันแสดงออกเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดที่ตรงขอบหู
ค่ะ
นะครับตรงขอบหูแล้วก็ตรง เท้าหน้าตรงเล็บเท้าเขา
เท้าหน้าและขอบหูอืม
นะครับเพราะว่าเขาเก่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเวลาที่เราดูเนี่ยกระต่ายมันจะมีอาการคัน
ค่ะ
แล้วเวลาเราจับตรงขอบหูเขาเนี่ยขอบหูมันหนาขึ้น
อืม
นะครับอันนั้นก็คือลักษณะของตัว อย่างที่หมอบอกคือเห็บชนิดหนึ่งซึ่งฝังอยู่ในผิวแล้วก็แสดงอาการที่ตรงขอบหูเป็นหลักแต่ถ้ามันเป็นมากๆเข้าเนี่ยเรามองลงไปในหูเนี่ยนะครับในรูหูเนี่ย
อืม ค่ะ
เราสามารถดึงออกมาเป็นแผ่นๆเลยก็คือ
โอ้
ใบหูมันจะลอกออกแล้วมันก็ฝังลงไปอีกฝังลงไปอีกเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
หูเนี่ยมันก็คือชั้นของหนังกำพร้าพอหนังกำพร้าที่มันตายปั๊บมันก็ลอก
อืม
นะครับเราสามารถดึงออกเป็นแผ่นๆได้เลยนะครับมันก็ไชต่อลงไปเรื่อยๆ
อืม อือ
นะครับอันนั้นเป็นขี้เรื้อนกระต่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ขี้เรื้อนกระต่ายเนี่ยนะครับ สาเหตุก็คือ การ ดูแลที่ไม่สะอาด
ค่ะ
นะครับดูถ้าเราดูแลไม่สะอาดเช่นบางคนเลี้ยงกระต่ายแล้วเนี่ยนะครับ อยู่ในกรง ขี้อยู่ในกรงไม่เคยเก็บขี้ออกเลย
อืม
นะครับมันก็จะมีการสะสม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาบน้ำกระต่ายก็ไม่เคยอาบ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นหมอถึงบอกหลายครั้งว่าสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตาม
ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงแบบไม่ถูกต้องเนี่ยมันคือตัวเชื้อโรคอยู่ในบ้านเลย
อืม
นะครับตั้งแต่ตัวขี้มันเองที่มันไม่สะอาดหรือว่าปล่อยกระต่ายแล้วมันก็ขี้ในบ้านเป็นเม็ดๆนะครับแล้วเราก็ไม่ดูแลเราก็เวลาเดินเข้าไปในบ้านนะครับเราก็เหยียบขี้มันแตะอยู่บนพื้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนี่คือปัญหาของการเลี้ยงกระต่ายเพราะฉะนั้น
อืม
เพราะกระต่ายมันเป็นสัตว์ที่กินแล้วถ่ายกินแล้วถ่ายอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคถ้าจะเลี้ยงกระต่ายเนี่ยต้องเลี้ยงกระต่ายที่มีพื้นที่เป็นสนามหญ้า
ค่ะ
นะครับกันพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้อยู่นะครับ โอเคกลับมาที่ตรงเรื่อง ในเรื่องของความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับ แต่โอเคแม้ว่าจะมีการทำความสะอาดที่ดีก็ตามเนี่ยนะครับ บางครั้งมันติดมาจากฟาร์ม
อืม
นะครับตั้งแต่เราไปซื้อมา
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เราจริงๆแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันติดมาตั้งแต่ฟาร์มแล้วล่ะเพียงแต่ว่ากระต่ายพวกนั้นเนี่ยร่างกายมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน
อืม ค่ะ
ถ้าร่างกายแข็งแรงมันอาจจะไม่แสดงอาการก็ได้หรือว่าเจ้าของดูแลความสะอาดได้ดีเนี่ยมันอาจจะไม่แสดงอาการเพราะว่าพวกไรพวกนี้อาจจะถูกเช็ดถูกล้างออกไปก่อนที่มันจะฝังตัวลงไปที่ผิวหนังนะครับ
อืม อืมค่ะ
จริงๆแล้ววิธีการรักษาเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
นะครับ ความสะอาดสำคัญอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับอันดับสองเอาไปที่หมอ
ค่ะ
นะครับหมอก็จะมียาซึ่งสำหรับใช้ในการ ฆ่าเชื้อไรกระต่ายพวกนี้นะครับอาจจะมีตั้งแต่ยาที่ให้สำหรับกิน
อืม
นะครับซึ่งยากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกับใช้ควบคุมพยาธิหัวใจในสุนัข
อืมค่ะ
นะครับมันเป็นยากลุ่มเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นหมออาจจะจัดให้กินหรือว่าหยดบนหัวเขา
อ๋อกินก็ได้หยดก็ได้
นะครับมันก็จะค่อยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยการกินมันจะได้ผลดีที่สุด นะครับและหลังจากนั้นเมื่อกินแล้วเนี่ยประมาณ14วันนะครับต้องกินยาตัวนี้ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการกินยามันจะเกิด2ครั้งนะครับ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ต่อผิวหนังที่มันหนาตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็คือลักษณะของตัวผิวหนังอักเสบ
ค่ะ
นะครับวันเราต้องเอาผ้าชุบน้ำนะครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆเช็ดหูเขา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูบเอาพวก มันจะเหมือนกับเป็นผิวหนังแห้งๆค่อยๆหลุดออกไปเรื่อยๆนะครับเป็นสะเก็ดหลุดออกไปเรื่อยๆ
อืม อืม ค่ะ
นะครับพอสะเก็ดหลุดไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้ยาทาแผลทาให้เขา
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะมาให้กินนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือมีวิตามินต้องให้วิตามินมันกินเข้าไปให้แข็งแรงเลย
อืมเสริมเข้าไปหน่อย
นะครับและร่างกายมันจะค่อยๆสู้
อืม
นะครับแล้วพอครบ14วันเอากลับไปให้หมอเขา ควบคุมไอ้ยาควบคุมไอ้ตัวไรกระต่ายเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ปริมาณไม่เยอะและยาราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเอากลับไปให้หมอเขาหมอก็จะจัดการทำให้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับพอจัดการทำให้เสร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดูแลแผลจนกระทั่งแผลหาย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องดูแลกรงดูแลทุกอย่างให้ดี
ค่ะ
นะครับถ้าดูแลไม่ดีมันก็จะเป็นกลับมาใหม่นะครับ
อืมคุณหมอคะไรในหูกระต่ายเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยนะคะ
นะครับต้องเอามาขูดออกมาแล้วก็มาส่องกล้องนะครับแต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวหมอไม่ค่อยขูดนะแต่ว่าโดยหลักการรักษาตามหลักวิชาการ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหมอที่ประสบการณ์น้อยก็ขูดเอามาดูแต่ว่าขูดทีนึงเนี่ยมันก็เลือดซิบมันซึมเลือดซึมเลย
อืม อ๋อมันก็จะเจ็บ ใช่ไหมคะ
มันเจ็บ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหมอที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาดูปั๊บเขาก็รู้ว่ามันเป็นขี้เรื้อนกระต่ายเขาก็จะให้เขาก็ลงยานะครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะถ้าสมมุติว่าคนเลี้ยงเองเนี่ยสังเกตอาการมันจะมีอาการอะไรบอกก่อนไหมคะคุณหมอ
คัน
คันก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เอามารักษาเนี่ยก็คือ หลายคนยกมาพร้อมกรงที่
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงนะครับกรงก็เลอะเทอะสกปรกขี้กระต่ายก็ไม่ได้เอากระดาษหนังสือพิมพ์วางทับวางทับไปเรื่อยๆ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงขาหน้าก็ โอ้เป็นไอ้เหมือนกับตรงขอบหูมาเลยนะครับเป็น
อืม ค่ะ
ขุยขุยหนาๆตัวขึ้นมาตรงขาหน้าเขาด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วหมอนี่ที่มีประสบการณ์เขามองเขาก็รู้แล้วว่าโอเคมาเป็นขี้เรื้อนกระต่ายไม่ต้องไปขูด
อืม อ๋อค่ะรักษาหายขาดไหมคะคุณหมอ
นะครับ อยู่ที่เจ้าของ
อยู่ที่เจ้าของอืม
ก็คือต้องดูแลความสะอาดให้ดีนะครับถ้าดูแลความสะอาดให้ดีมันหายขาดได้นะครับหมอก็อาจจะนัดนะครับอาจจะเอามา
ค่ะ อืม
ทุก6เดือนหลังจากนั้นอาจจะทุก6เดือนนะครับ
ค่ะ
มาให้ยานะครับเราดูซิว่าโอเคถ้าประมาณปีนึงผ่านไปถ้ามันไม่เป็นอีกเนี่ยแสดงว่ามันก็หายขาดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การดูแลความสะอาดของเจ้าของนะครับ
อืม ค่ะ อืมคุณหมอคะแล้วมันติดคนได้ไหมคะ
มันติดโดยเขาเรียกว่า accidental โดยอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับเหมือนกับไรในหูแมวไรในหูสุนัข
ยังไงคะ อา
นะครับนะมันก็ติดคนได้เพราะมันเป็นเห็บชนิดหนึ่งมันมาติดคนแล้วก็โอเคมันกัดเราก็เป็นแผลตุ
ค่ะ อืม อื่
มแดงๆ
มค่ะ
นะครับมันก็เกิดอาการคันนะครับแต่คนเราเนี่ยเราก็อาบน้ำ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนไหนไม่อาบน้ำ
อ๋อมันก็หลุด ค่ะ
เหมือนกับในข่าวที่บอกว่าโอเคไปเดินในไร่ในสวนแล้วโดนไอ้พวก
ค่ะ
กิ่งไม้
อืม
ขูดถูกผิวหนังนะครับแล้วกลับบ้านไม่อาบน้ำเนี่ย
ค่ะ อา
ไอ้พวกแมงวันมันก็มาขึ้นนะครับมันก็กลายเป็นหนอนออกมานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ดูแลความสะอาดตัวเองดีนะครับอาบน้ำบ่อยๆนะครับอาบน้ำเช้าอาบน้ำเย็นนะครับดูแลความสะอาดได้ดี
ค่ะ ค่ะ
มันก็หลุดไปเพียงแต่ว่าจุดที่มันกัดเนี่ยก็จะเป็นตุ่มแดงๆเล็กๆนะครับ
ค่ะไรพวกนี้เราเจอเฉพาะใน ตัวกระต่ายเท่านั้นสัตว์อื่นเป็นไหมคะไรชนิดเดียวกันเนี่ยค่ะ
คือไรชนิดเดียวกันคือไร
ค่ะ
ในหูแมว
ค่ะ
ไรในหูสุนัขไรในหูกระต่าย
อ๋อ
เป็นเห็บคนละชนิดกันหมด
อ๋อคนละชนิดกันนะคะ
นะครับมันไม่ข้ามกันไปข้ามกันมา
อา
ส่วนในคนเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือตัวโลน
อืม
นะครับมันก็จะอยู่คนละอวัยวะนะครับไม่
ค่ะ อา
อยู่ที่เดียวกันแต่ว่าหูกระต่ายเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับในแมวก็มีในหมาก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างงั้นถามต่อว่าอย่างไรในหูกระต่ายเนี่ยเป็นพาหะนำโรคได้ไหมคะคุณหมอ
เท่าที่มีการดูประวัติยังไม่เป็น
ยังนะคะ
สัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค
อืมค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่ามันถ้ามันกัดคนแล้วมันก็เกิดตุ่มแดงๆขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะคุณหมอคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราปัจจุบันเราพบว่ามีไรในหูกระต่ายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับผู้เลี้ยงในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่คุณหมอตรวจเจอเนี่ย
คือส่วนใหญ่ที่หิ้วมาให้หมอรักษาเนี่ยก็คือมันมีทุกตัว
ค่ะ โอ้โฮเหรอคะ อ๋อ
ก็คือเขาเป็นแล้วก็เอามานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในเชิงของทางระบาดวิทยาเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่หิ้วมาให้หมอดูเนี่ยนะครับสมมติว่าเฉลี่ยอาจจะ1ตัวต่อเดือน นะครับ อาจจะมีผู้เลี้ยงอีก100คน
ค่ะ
นะครับที่ มีอันนี้อยู่แต่ไม่เอามาหาหมอ
อ๋อค่ะ
นะครับมันจะมีตรงนี้อยู่นะครับ
ค่ะคุณหมอคะกรณีปล่อยไว้ล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวกระต่ายคะ
มันก็จะลามไปทั้งตัวแล้วก็โอ้หน้ามันจะออกมาตรงบริเวณหน้าแล้วก็ตามตัวเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
นะครับก็เหมือนขี้เรื้อนหมา
เหรอคะ
นะครับเหมือนกันนะครับก็คือถ้าไม่ดูแลให้ถูกต้องจากหูนะครับ
อืม ค่ะ
มันมาที่เท้าหน้า
อือฮึ
พอเท้าหน้ามันไปเกาอย่างอื่นต่อมันก็เป็นตรงบริเวณหน้าตรงบริเวณแก้มแล้วมันก็ลามมาตามผิวหนังใต้ท้องอะไรออกมีอะไรรวมทั้งขาหลัง
ค่ะ
นะครับมันก็จะลามไปทั้งตัวเลยนะครับ
อืมอันนี้ทำให้ตายได้ไหมคะคุณหมอ
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ตายได้มันตายไม่ได้ตายเพราะอะไร
อืม ค่ะ
มันตายเพราะว่าผิวหนังอักเสบและติดเชื้อแล้วมันก็จะตาย
อืมนะคะข้อควรระวังหรือว่าเราควรที่จะดูแลกระต่ายในการทำความสะอาดนะคะความถี่นี้ยังไงดีคะคุณหมอแนะนำกันสักนิดหนึ่ง
นะครับ จริงๆแล้วการแปรงขน
แปรงขน
นะครับบางคนเลี้ยงกระต่ายไม่เคยแปรงขนไม่เคยไปอุ้มมาเลย
ค่ะ
นะครับเอามาเหมือนตุ๊กตามองมันเล่น
อืม
นะครับนะไป แม้แต่การซื้อไอ้ ก็เรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนกับไม้นะครับนะแล้วก็เอามาเป็นที่รองนอนให้เขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะตรงนั้นเนี่ยบางคนไม่เคยลองไม่เคยเปลี่ยนมาเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเลี้ยงกระต่ายเนี่ยอย่ามองว่ากระต่ายเป็นตุ๊กตา
ค่ะ
นะครับและกระต่ายเนี่ยถ้าเทียบกับสุนัขกับแมวเนี่ย ราคาชีวิตมันถูก
อืม
แต่ว่าถามถึงเวลารักษาเนี่ย ค่าใช้จ่ายไม่แตกต่างกับสุนัขกับแมว
อืมค่ะ
ครับค่าใช้จ่ายไม่แตกต่างกันและค่าใช้จ่ายของกระต่ายเนี่ยบางทีเนี่ยสูงกว่าด้วยเพราะยาบางตัวมันราคาแพงกว่าหมาแมว
อืมค่ะ
นะครับบางคนบอกว่าโอ๊ยซื้อกระต่ายมาตัวละ200 บาท มันท้องเสียมาทีหมอให้น้ำเกลือฉีดยา เสียทีนึงประมาณ500 นะครับให้ยาไปกินด้วยประมาณ500
ค่ะ
บาทอย่างเงี้ยเขาก็บ่นบอกว่าโอ้ทำไมมันแพงก็ซื้อกระต่ายมาตัวละ200เอง
อืม
นะครับจริงๆแล้วการรักษามันรักษาใช้ยา ต่างๆเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย
ค่ะ
นะครับและอย่างที่หมอบอกยาบางตัวในกระต่ายเนี่ยมันแพ
อืม
งกว่าในสุนัขแมวด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะที่คุณหมอบอกว่ารักษาโดยการใช้ยา2อาทิตย์นะคะแล้วก็ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้อีก2อาทิตย์อันนี้เป็นเพราะอะไรคะ
คือมันเป็นจังหวะของ วงจรชีวิตของไหล
อ๋อ
นะครับพอเราให้รอบแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้ไหลที่เป็นตัวแก่มันจะตาย
อืม
เพราะมันดูดเลือด
อ๋อค่ะ
นะครับและอีก2 อาทิตย์เราจะทำซ้ำเพราะว่าไอ้ตัวอ่อนนะครับไข่ของมันเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมาแล้วก็เริ่มดูดเลือดมันอีกเราก็ให้ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อย่างที่เรียนนะครับก็คือถ้าเจ้าของดูแลได้ดีเนี่ยมันหายขาดได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับไม่เหมือนสุนัขที่เป็นขี้เรื้อน นะสุนัขที่เป็นขี้เรื้อนเนี่ยต้องให้ยาเกือบตลอดชีวิตเลย
อืม
นะครับแต่ว่าในกระต่ายเนี่ยไม่ต้องนะครับแต่ถ้าอย่างที่หมอเรียนนะครับก็คือถ้าดูแลความสะอาดไม่ดีนะครับไม่ดูแลมันให้ถูกต้อง
อืม ค่ะ อืม
มันก็ตาย
อืม
นะครับมันก็จะเฟ้อไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่หายนะครับ
ค่ะ อืมคุณหมอคะอย่างคราบที่มันอยู่ในหูของกระต่ายเนี่ยเราเช็ดแล้วมันออกมาตัวไรออกมาด้วยเราต้องกำจัดมันด้วยไหมคะ
อ๋อต้องกำจัดหมดนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือใส่น้ำแล้วก็ลงชักโครก
ค่ะ อ๋อแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
นะครับครับ
อ๋อเหรอคะเออแต่มันมองไม่เห็น
แต่ว่าส่วนใหญ่ คนเลี้ยงกระต่ายเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลี้ยงในคอนโด
<chuckles> ค่ะ
นะฮะหมอเจอว่าเลี้ยงในคอนโด
เออ ค่ะ
นะครับไรพวกนี้มันติดอยู่กับผ้าม่าน
โอ้
ทั้งคอนโดเลยเพราะฉะนั้นเวลากำจัดทีต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับนะรวมทั้งหมอนนะครับที่นอนอะไรต่างๆถ้าเกิด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูแลความสะอาดไม่ดีพวกไรพวกนี้มันก็จะอยู่ตามหมอนอยู่ตามผ้าม่านอยู่ตาม
ค่ะ อ๋อ
พรมเช็ดเท้าหรือถ้าห้องเป็นพรมยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
อืมๆ ค่ะความร้อนทำให้มันตายได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ใช้เตารีดไอน้ำก็ได้หรือใช้เตารีดร้อนๆรีด
ก็ได้ อา ค่ะอางั้นก็ไม่ยากเกินไปนะคะแต่ว่าต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมคะอันนี้สำคัญที่สุดเลย
นะครับก็ได้นะครับ ถูกต้องนะครับคือเราเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดเนี่ย
อา ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดคือความสะอาด
อืม
และเมื่อกี้หมอพูดถึงจุดหนึ่งว่าก็คือคนเลี้ยงกระต่ายไม่เคยแปรงขนให้กระต่าย
ค่ะ
นะครับและไอ้กระต่ายพวกนี้เนี่ยเรา เวลาเอามาจะเห็นชัดเจนเลยว่าขนมันเกาะเป็นก้อนๆนะครับแล้วเวลาเล็มขนกระต่ายเนี่ยมันเล็มค่อนข้างยากเพราะผิวมันอ่อน
อืมก็รู้เลย ค่ะ อ๋อ
หนังมันแทบจะดึงไม่ได้เลยเพราะถ้าดึงขึ้นมานิดเดียวเองเนี่ย
โอ้โฮ ค่ะ
กรรไกรอาจจะตัดหนังมันขาดเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องแปรงขนสม่ำเสมอ
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราแปรงแล้ว เวลาตัดเอาขนที่เป็นก้อนๆออกเนี่ยถ้ากลัวก็คือเอาไปให้ไอ้เพชช็อปนะครับเขาทำให้นะครับ
ค่ะ อืม นะคะแต่ก็ต้องหมั่นนะคะดูแลมันเป็นพิเศษหน่อยนะคะคิดจะเลี้ยงมันแล้วก็ต้องรักมันด้วยนะคะดูแลความสะอาดให้มัน
ครับ
ทีนี้มี6คำถามตอนนี้ค่ะคุณหมอเดี๋ยวไล่กันไปก่อนนะคะคำถามแรกคุณทิพยวรรณค่ะบอกว่าสังเกตที่ใบหูของกระต่ายข้างหนึ่งปกติอีกข้างหนึ่งช่วงปลายหูมาถึงกลางใบหูเนี่ยมีการบวมนะคะคุณทิพยวรรณเนี่ยลองกดเบาๆค่ะคุณหมอเหมือนมีน้ำอยู่ตรงบริเวณที่บวมนะคะแล้วมันก็จะรู้สึกนิ่มๆอยากทราบว่าอาการแบบนี้เกิดจากอะไรใช่สาเหตุมาจากไรในหูหรือเปล่า และถ้าใช่ต้องทำยังไง
แน่นอน
อ๋อเหรอฮะเอามันเป็นนิ่มๆด้วยเหรอคะคุณหมอ
นี่เป็นอาการเริ่มต้น
อ้าว เหรอฮะ
นะเอาไปให้หมอก็รักษาเลยนะครับ
ค่ะที่มันบวมเพราะอะไรคะคุณหมอ
ก็คือผิวมันอักเสบ
อ๋อ
นะครับผิวมันอักเสบแล้วเริ่มต้นก็คือบวมมันถึงกลายเป็นสะเก็ดแข็งๆอยู่เวลายังดีนี่บอกว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งมั้ง
ค่ะ บวมก่อน อ้าว ค่ะ
นะครับนั่นเดี๋ยวมันก็เป็นทั้งขอบหูเลย
ใช่ๆ โอ้ต้องรีบเลย
นะครับแล้วก็ลามลงมาตรงบริเวณแก้มนะครับแล้วก็ขาหน้าที่มันไปเกาหูนะครับ
อืม ค่ะ งั้นต้องรีบนะคะไปพบคุณหมอเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นแล้วนะคะถัดมาคุณธีรเดชถามว่าสุนัขนะคะของคุณธีรเดชเจอ กับคน นะคะหรือว่า เจอกับสุนัขแปลกหน้ามันเกิดอาการตกใจแบบกลัวจนเนื้อตัวสั่น นะคะหรือบางตัวก็จะมีพฤติกรรมก้าวร้าวเห่าขู่ใส่คน นะคะหรือสุนัขตัวอื่นด้วยถามว่าจะแก้ไขอย่างไรดีคะ
ก็จริงๆพามันออกมาเดินเที่ยวเรื่อยๆ
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสุนัขใหญ่เราก็ใส่สายจูงแล้วก็ค่อยๆจูงมันก่อนในห้องหรือว่าในบ้านก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จูงมันออกมาเดินข้างนอก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะแสดงว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยไม่เคยถูกใส่สายจูง
ค่ะ
ไม่เคยถูกอุ้มออกไปนอกบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นใส่สายอุ้มอาจจะอุ้มครับก่อนนะครับออกไปเดินดูนอกบ้านถ้าเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก นะครับนะอุ้มไปดูก่อน
ค่ะ
นะครับพออุ้มจนกระทั่งมันเริ่มชินแล้วโอเคใส่สายจูงลองเดินหัดเดินในบ้าน นะครับเพราะสุนัขบางตัวที่ไม่เคยใส่สายจูงเลยเนี่ยพอใส่สายปั๊บมันม้วนตีลังกาตีลังกาอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นพอใส่สายจูงเสร็จ นะครับโอเคพาอุ้มไปเดินอุ้มไปเดินนอกบ้านเดินไปห่างจากบ้านสักไกลๆหน่อยนึงสัก100 เมตรก็ได้ นะครับแล้วค่อยๆเอาจูงเขาเดินกลับบ้าน
ค่ะ
นะครับค่อยๆทำห่างไปเรื่อยๆจากนั้นมันก็อยากจะออกไปเที่ยว นะครับสุนัขบางตัวมันชอบมันก็จะยอมให้ใส่สายจูงคราวนี้มันก็เดินออกไปเที่ยวกับเรา
อืม อืม
นะครับแล้วอาการพวกนี้มันจะ ค่อยๆหายไป
ค่ะ
นะครับเช่นคนแปลกหน้าเห็นคนแปลกหน้าเห็นสุนัขอื่นมันเห่าหมดนะครับแต่ว่าถ้ามันออกไปเจอคนเยอะๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับอาการพวกนี้มันก็จะค่อยๆหายไปนะครับเพราะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่ฉันเป็นสุนัขตัวเดียวอยู่ในนี้
อืม ค่ะ อืม
ข้างนอกมันยังมีโลกกว้างอยู่นะครับ
ค่ะ คุณกวินค่ะถามว่าอย่างสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลค่ะคุณหมอเพศเมียนะคะอายุ15ปี บริเวณหูจะมีกลิ่นแรงมากค่ะทั้งที่ทำความสะอาดให้ตลอดหลังอาบน้ำนะคะคุณหมออยากทราบว่าอันนี้เนี่ยนะคะสาเหตุมาจากอะไรและรักษาได้ไหมคะ
มันต้องดูว่ากลิ่นตรงนั้นเกิดจากหูน้ำหนวกหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดจากหูน้ำหนวกต้องเอาไปให้หมอเขารักษา
<chuckles> ค่ะ
นะครับนะคือถ้ามันเป็นหนองกลิ่นเหม็นมากนะครับก็ต้องเอาไปให้หมอรักษาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้หูน้ำหนวกตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะทำให้ผิวอักเสบทั้งตัวเลย
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันเอาขาเกาหูเกาหูเสร็จมันก็เกาไปตามข้างตัวนะครับมันก็จะเป็น
ไปเรื่อยเลย ค่ะ
แผลขึ้นมามันก็ติดเชื้อพอติดเชื้อมันคัน
อืม
พอมันคันมันก็เอาฟันไปแทะ
ค่ะ
นะครับฟันไปแทะขนก็จะพันที่ฟันอีก
โอ้
ปากก็เหม็นอีก
โอ้ <chuckles>
นะครับแล้วก็ สุนัขที่มีปัญหาหูน้ำหนวกเนี่ย
ค่ะ
ปากก็มีหินปูนเพราะขนมันพันที่ฟัน
อืม
นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอาไปให้เขาหมอดูนะครับแล้วทำการฟื้นฟูซะเพราะเขาอายุเยอะแล้ว
ค่ะ อืมเพราะ15 ปี
นะครับต้องรีบจัดการเรื่องฟันให้สะอาด
อา
จัดการเรื่องหูน้ำหนวกให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะครับและอาจจะต้องตัดขนทิ้งก่อนนะครับเพราะว่าพูเดิลยังไงก็ต้องไปตัดขนทำความสะอาดอาบน้ำล้างตัว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วโอเคเมื่อฟันสะอาดหูสะอาดนะครับกลิ่นตัวมันก็จะหายไปเองนะครับ
ได้ค่ะถัดมาคุณสมฤดีค่ะบอกว่าจับแมวจรนะคะที่ชอบมาขอกินข้าวเขาเอามาอาบน้ำค่ะตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอาการดิ้นอะไรนะคะแล้วก็รู้สึกเขาไม่ค่อยกลัวน้ำหรอกแต่พอเอาแชมพูลงที่ตัวแมวโอ้โหทีนี้คุณหมอมันดิ้นเลยค่ะนะคะเหมือนมีอาการแสบที่ผิวหนังนะคะก็เลยอยากทราบว่าถ้าอาบน้ำเรียบร้อยแล้วแบบนี้เนี่ยควรพาไปฉีดวัคซีนเลยได้ไหมนะหรือว่าอาบแล้วควรปล่อยไปเลยคะ
สำคัญที่สุดก็คือ เวลาเราช่วยแมวจรจัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยไม่ใช่อาบน้ำ
อืม
ยกเว้นว่ามันมีแผล
ค่ะ
นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเอาไปให้หมอก็ดูหมอก็ทำการฉีด วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือฉีดวัคซีนป้องกันหัดแมวกับหวัดแมว
ค่ะ
นะครับแล้วก็โอเคพอแล้วก็ถ่ายพยาธิพอถ่ายพยาธิเสร็จแล้วโอเคก็ใช้ยาหยด ควบคุมเห็บหมัดก่อนเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยยาพวกนี้จะได้ผลดีมากเลย
ค่ะ
นะครับยาควบคุมเห็บหมัดหยดแล้วโอเคคราวนี้ก็เก็บเขาไว้อาจจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับพยาธิถูกถ่ายแล้วหมัดหมดแล้วนะครับ
อืม
และคราวนี้ถ้าอยากให้กลิ่นตัวไม่มีก็ค่อยอาบน้ำให้เขานะครับ
อืมอันนั้นถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะนะคะถัดมาคุณเปรมกมลค่ะบอกว่าจากกรณีข่าวที่เด็กเล็กนำสุนัข ที่บ้านเลี้ยงไปผูกไว้หลังรถยนต์นะคะ แล้วเขาบอกว่าผู้เป็นตาไม่รู้ขับรถคันนี้ออกจาก เดี๋ยวนะคะขับรถคันนี้ออกจากบ้านทำให้สุนัขเนี่ยโดนลากไปตามถนนนะคะได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำให้สุนัขมันฝังใจและเกลียดเจ้าของได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
มันคงไม่เกลียดเจ้าของหรอกเพราะว่ามันเกลียดรถมากกว่า
อ๋อค่ะ
นะครับนะแต่ไอ้นี่จริงๆแล้วก็คือมันเกลียดรถเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไปพอมันเจอรถมันจะวิ่งหนีหรือไม่นั้นก็เข้าไปกัดรถ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
นะครับหรือไม่นั้น เห็นรถมันก็จะเห่านะครับ
อืมเพราะว่าสุนัขมันไม่ได้แบบว่ามันไม่สามารถแยกได้ใช่ไหมคะคุณหมอว่าใครทำมันอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่รู้เพราะมันถูกผูกอยู่ที่รถเพราะฉะนั้นเวลารถวิ่งไปเนี่ยนะครับรถเป็นคนทำมันนะ
ไม่รู้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่คนเอาไปผูกหรือไม่ใช่คนขับรถ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะนะคะคุณธานินค่ะนกแก้วซันคอนัวนะคะเลี้ยงแบบปล่อยถึงเวลาก็จะเป่านกหวีดเรียกกลับบ้านนะคะเวลาที่ปล่อยออกไปนะมันมักชอบบินไปกินมะยมของเพื่อนบ้านค่ะโดยจะกินแต่เมล็ดนะคะไม่กินเนื้อของมะยมกินทุกวันนะคะจนหมดต้นเขาบอกว่าอยากทราบว่าท่านถ้าเขากินเมล็ดมะยมเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีผลต่อตัวเขาไหมคะนกแก้วซันคอนัวค่ะ
ก็อาจจะมีผลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เมล็ดเนี่ยมันคือนกพวกกลุ่มนกแก้วเนี่ยมันก็คือมันจะใช้ปากมันนะครับ
เออ ค่ะ
ทั้งปากบนกับปากล่างเนี่ยเป็นตัวจับเมล็ดไว้นะครับ
อ๋อ
ปากบนกับลิ้น นะครับมันเป็นตัวกดเอา
ค่ะ
เมล็ดพืชไว้นะครับแล้วมันก็ใช้ปากล่างมันเนี่ยนะครับจะมอยปากล่างมันเนี่ยขูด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 
อืม ค่ะ
แล้วเป็นฝอยๆแล้วมันก็กลืนเข้าไป
อืม
นะครับแต่ว่าเม็ดมะยมเนี่ยจริงๆแล้วโอเคข้างในอาจจะมีไอ้ตัวอ่อนใบต้นอ่อนของมะยมอยู่โอเคมันก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับแต่หมอแนะนำว่าก็ควรจะหาเมล็ด หาเม็ดซึ่งเป็นอาจจะเป็นลูกนัดหรืออะไรต่างๆนะครับให้
ดีกว่าใช่ไหม
เขา ทำแทน
เออ
นะครับเพราะว่ามันไม่เราเลี้ยงมันแล้วไม่มีอะไรทำ
ค่ะ
นะครับมันก็เลยไปกินเม็ดมะยมแทน นะครับอันนี้สำคัญมากและสำคัญมากก็คือ
อืม
อย่าเลี้ยงปล่อยแบบนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะแสดงว่า
เป่านกหวีด
ไอ้ซันคอนัวพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
อายุมันยังไม่ถึง นะครับ
อ๋อ
ถ้าอายุมันถึงช่วงหน้าเป็นสัตว์หรือช่วงหน้าที่มันถึงฤดูผสมพันธุ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะบินหายไปเลย
ไปเลยใช่ไหมคะ
นะครับมันก็ไปเลยนะครับ
ค่ะ เอ๊ะคุณหมอคะอย่างเม็ดมะยมเนี่ยนะคะระบบการย่อยของนกเนี่ยมันย่อยได้เหรอคะ
คือนกกลุ่มนกแก้วเนี่ยมันไม่ได้กลืนทั้งเม็ด
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างที่หมอบอกว่ามันใช้
อืม
ปากบนนะครับแล้วก็ลิ้นนะครับ
ค่ะ อืม
กดเม็ดไว้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้ปากล่างเนี่ยขูดเม็ด
อ๋อ
แล้วมันก็กลายเป็นขุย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 ออกมาอยู่ตรง
อ๋อ
ในปากเขาแล้วมันก็ กลืนเข้าไป
อืมค่ะ
นะครับมัน ไม่ได้กินทั้งเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นมันใช้วิธีขูดก่อน
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่านกบางชนิดมันก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆมันก็จะกินเข้าไป
ได้ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็น เม็ดใหญ่เนี่ยนะครับเมล็ดเม็ดใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้วิธีขูดเข้าไป
อืม
ในกลุ่มนกคอนัวพวกนี้นะครับ
ค่ะนะคะหมดคำถามแล้วคุณหมอขออนุญาตคุณหมอสรุปอีกครั้งนะคะในการดูแลนะคะไรในหูแม่เอ้ยหูกระต่ายเนี่ยค่ะ
ครับ อย่างที่หมอบอกว่าไรพวกนี้เนี่ยในนกก็มีไร
ค่ะอ๋อนกก็มี
นะครับ ในกระต่ายก็มีไรของกระต่ายในม้าก็มีในหมาในแมวมันก็จะมีไรของแต่ละชนิดและไรเหล่านี้เนี่ยมันคือเห็บชนิดหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
แต่มันเห็บเป็นเห็บที่เรามองไม่เห็นมันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายแล้วก็ส่องลงไป
อืม
นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการดูแลความสะอาด
ค่ะ
นะครับกรงที่เขาอยู่นะครับอย่าปล่อยให้กรงเนี่ยมันเลอะเทอะ
อืม ค่ะ
บางคนอย่างที่หมอบอกว่า มันขี้แล้วเอากระดาษวางทับขี้กระดาษวางทับ นะครับจนกระทั่งกระดาษหนาเลย
อืม
นะครับต้องบางทีบางคนมาถูกหมอเอ็ดก็ต้องเอาจัดการทำความสะอาดกรงมันบ้าง
ก็สะสมใช่ไหม ค่ะ
นะครับในนกหมอก็เจอแบบเดียวกันก็จะเจอไอ้ไรในนกนี่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นดูแลความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็ คิดไว้อย่างเดียวก็คือโอเคถ้าเราเลี้ยงเขาสะอาด
ค่ะ
มันก็คือเด็กในบ้านมันคือสมาชิกในบ้าน
อืม
นะครับถ้าเราเลี้ยงเขาโสโครกบ้านเราก็โสโครกด้วยนะครับ
ได้ค่ะนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณหมอเดี๋ยวต่อในสัปดาห์หน้าวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ 13:30 นถึง 14:00 นวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะนายสัตวแพทย์ชิษณุ ติยะเจริญศรีลาไปพร้อมกับคุณหมอเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามข้อมูลกันต่อนะคะต้นชั่วโมง Eyes of Bangkok นะคะแล้วก็คุณออนิกามาต่อนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
FM91 คลินิกสัตว์เลี้ยง
จากจุด